มาแล้วนะครับก็เอาชายชาดมาแล้วก็ซอนะครับแล้วก็เอาซิมนะครับก็เอาไม้นะครับก็เอาเจียนะครับไปก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมานะครับไม่รู้ว่าเขาจะทําอะไรนะครับไปดูดีกว่าครับขอไปที่ Google นะครับเขาพิมพ์ว่า youtube นะครับเฮ้ยใช้เน็ตไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาจะทําอะไรนะครับไปดูนะครับดูคลิปนี้จบก่อนนะครับ โอ้โหเ็เอาไซชาร์ดนะครับมานะครับก็เอาซิมที่เขาเอาไมดูดูนะครับก็าแงกไปนะครับข้างในนะครับก็เอาไม้นะครับเมื่อกี้น้มาใส่นะครับก็ต่อไปนะครับเอาเจียนะครับมาใส่โอ้ยทำอะไรดูดูนะครับท่านผู้ชมต่อไปเข้าก็เอาโทรศัพท์นมานะครับ เอาสายชาร์จมาเสียบใส่โทรศัพท์นะครับว่าเขาทำได้ครับเฮ้ยท่านผู้ชมเขาใช้เน็ตได้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นได้เนี่ยดูสิไม่น่าเชื่อเลยไปปท่านผู้ชมลองไปทำดูว่ามันได้ไปไปาเฮ้ย ท่านผู้ชมวันนี้ผมมาดูคลิปที่เขาออาซชาร์จแล้วเขาทาให้ได้เด่นอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มาซื้อวันนี้ผมมาซื้อซิมนะครับผมก็ลองมาใช้ว่ามันใช้เน็ตได้หรือเปล่านะก็ผมก็ซื้อาซชาร์จนะครับมาดูไปมาเัยว่า,วาจะทําได้หรือเปล่านะครับไปดูนะครับผมเชื่อว่ามันต้องทําได้ท่านผู้ชมลองดูนะครับท่านผู้ชมครับก็ไปที่้องของผมนะครับ ไปดูว่าอุปกรณ์ของมันต้องมีอะไรบ้างนะครับไปดูนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาดูอุปกรณ์ของมันนะก็มีไซชาร์จนะก็แบบนี้นะครับแบบที่เราเกี่ยไว้นะครับแล้วก็ซิมนะครับประมาณนี้นะครับก็กระดาษนะครับต่อไปนะครับขอเราไปดูวิธีการทำนะครับ อนนี้มาดูวิธีการท pues ํานะครับก nah ็เอาใส่ชาจแบบนี้นะครับขั้วซิมนะครับคลิปเขาก็เป็นแบบนี้นะครับเสียบใส่นะครับเอากระดาษใส่นะก็ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยนะครับนี่นะครับเอาโทรศัพท์มานะครับ ต่อไปก็ท่านผู้ชมนะครับก็เอาโทรศัพท์มานะครับก็ไปที่ Google นะครับก็เราต้องพิมพ์ว่า YouTuber นะครับ YouTuber นี่งไงท่านผู้ชมก็เน็ตจะไม่ขึ้นนะครับต่อไปนะก็เราไปดูว่า ตอนที่ผมเอาที่ผมทําเมื่อกี้นะครับคองประดีษฐ์ว่ามันใช้ได้ไหมครับนี่ครับลองดูนะครับท่านผู้ชมครับเสียบได้แล้วนะครับต่อไปนะครับก็พิมพ์ที่ youtube นะครับ youtube นะครับ กดเข้าไปนะครับเข้าไปที่ YouTube เฮ้ยท่านผู้ชมเขาเล่นเน็ตได้เนี่ยดูสิเฮ้ยอย่าให้ตัวของคุณนี่ไง่านผู้ชมเล่นได้เนี่ย,ยเฮ้ยไม่ได้เชื่อเลยผู้คนมากมาย เล่นเด็ดร<ช>ีได้แล้วก็ควใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับ